สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้ามาแนะนำนะครับ ก็คือเครื่องชาร์จแบตเตอรี่หรือและก็เครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ในตัวเดียวกันนะครับ สามารถชาร์จได้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ ชาร์จได้ทั้ง แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ ก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ที่ผมเลือกมานี่คือจะเป็นสินค้าขายดีนะครับ สินค้าอันดับหนึ่งขายดีในการชาร์จแบตนะครับ ก็ จะมีเก็บโค้ดคูปองนะครับ ก็จะได้ ไม่เสียค่าส่งนะครับ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็มีรูปรถยนต์ มีรูป รถมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถฟื้นฟูได้ด้วยนะครับ จะมีปุ่มฟื้นฟูนะครับ สินค้านะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ